ออกสิบสี่ซีเรียสกูเดี๋ยวนะ
เดี๋ยวลุ้นเลขกันนะครับลุ้นเลขกันในวันนี้
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่ห้า
สาม คน อยู่ เดี๋ยวลุ้นกันใครจะเฮหรือจะฮือหรือจะหิว
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สี่ จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สี่และหลักที่ห้าออกรางวัลเลขท้ายสองตัวค่ะผู้ที่จะทำการออกรางวัลเลขท้ายสองตัวหลักหน่วย
ใจเต้นไหมครับอาจารย์ปัญญา
เรื่องมา
นะคะก็คือ นายสนั่นสุขสว่างรองกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทไปรษณีย์ไทยจำกัดค่ะและ หลัก
กูก็หนึ่งกูอะไรกันโหล
สิบนะคะก็คือ
ฮะ
หนึ่งกูอะไรกัน
ผู้แทนกระทรวงการคลังค่ะนายพานพฉายอรุณค่ะนักวิชาการคลังชำนาญการกอง
ตอนหนึ่งสามใบนี่เลย
อืม
กฎหมายกรมบัญชีกลางค่ะ พร้อมแล้วจะออกรางวัลเลขท้ายสองตัว
ฮึบ
ออกเลยตาเอ้ยตาเอ้ยตาเอ้ย ออกมาออกมางาม
เฮ้ยเงียบ
ๆคือเงียบ
เขาเสียงหลวนไว้แล้ว
เสียงลูกบอลไว้บ่
อืม โอ้ย
รางวัลเลขท้ายสองตัวงวดวันที่หนึ่งสิงหาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสี่
เสียงลูกบอลไว้ติ
เลขที่ออก
ห้าศูนย์ หก หกเก้า
หก เก้า
หกเก้าเลขอัน
หก
โอ้ยได้บัวทอง
เก้า รางวัลเลขท้ายสองตัวงวดวันที่หนึ่งสิงหาคม
แจมเลยได้บัวทอง
หกเก้าเลขอัน
พุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสี่
ได้บัวทองจำจำสื่อช่อยกัน
เลขที่ออก หก
สุดยอด
เก้า
จำกันนี่ดู ได้แล้ว
โอ้ย
จะจะจะ
รางวัลเลขหน้าสามตัวรางวัลเลขท้ายสาม
บอกแล้วเลขอีดีเลขอีดีเห็นบอกกู
เลขอีดี
ตัวพร้อมด้วย
เออบอกกู
อีดีบอก
รางวัลเลขท้ายสองตัวออกไปครบแล้วค่ะ
สุดยอดแจมแล้ว สุดยอดนี่เห็นไหม
ต่อไปจะทำการออกรางวัลที่หนึ่ง
ได้แล้ว อันนายไม่ได้คุ้มแล้วมาขาดทุนแล้วขาดทุนแล้ว
ซึ่งมีเงินรางวัลรางวัลละหกล้านบาทค่ะ
ดีแล้วได้สื่อเบอร์ทองได้
รางวัลข้างเคียงรางวัล
มันเป็นเด็ก
มันเหลือกันเลยลูกลูกไอ้ลูกเอาติ๋
ที่หนึ่งมีสองรางวัลค่ะ
ใครบอก
มเหลือ
เงินรางวัลรางวัลละ
อีดี
อีดีลูกอีดีนี่
หนึ่งแสนบาท
เออที่หน่อยมันบอก
บอกพวกเก่าเลย
แต่มัน มัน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 เขียนรูปการ์ตูน
แม่นมันบอกพวกเก่า
พร้อมแล้วจะออกรางวัลที่หนึ่ง
รูปการ์ตูนเนาะ มันนี่มันมันลาใต้จะว่าดูให้ไอ้
คือออก
กระต่ายมันเนาะกระต่าย
โอ้พวกเก่าเป็นเลขอัน
ปกระต่ายมันกระต่ายก็ว่าดูผู้หญิงผู้ชายให้มันมัน
เก้าเก้าหก
อันหมด
มันก็ทาสีระบายสีมันนี่
ออกเลขอันเลย
มัน มันมันก็ว่า แปดหกเก้า มันออกเล่นเล่นเล่นเล่ามันหกเล่ากันได้ออกได้อีกแจมเลยโอ้ถูกได้
เลขเก้า
ขณะนี้ลูกบอลหมายเลขทั้งหกหลัก
แต่จังหวัดได้เบอร์ทอง
เดี๋ยวไปทอง
ตกลงในที่รองรับเรียบร้อยแล้วค่ะจาก
โอ้
จำโอ้เดี๋ยวก่อน
นั้นเจ้าหน้าที่จะนำภาชนะ
เด็กหน่อยบอกนี่
เดี๋ยวหน่อยบอก
โปร่งใสไปรับลูกบอลหมายเลขจากประธาน
โอเคกับบ้านละบัดนี้พอแล้ว
เอาแกไม่รุ่นรางวัลที่หนึ่งก่อนนี่
กรรมการค่ะ
แล้วมาถึงไปลุยบ้านดีกว่า
และเมื่อได้ลูกบอลครบ
ฮะ
รางวัลที่หนึ่งแกไม่รุ่นก่อนนะ
ทั้งหกลูกแล้วนะคะท่านประธาน
เอาไปถึงก่อนนะเอาไปถึงก่อนเลย
เอารางวัลที่หนึ่งแกไม่รุ่นก่อนนี้
กรรมการจะนำลูกบอลไปใส่รวมไว้ในอุปกรณ์ออกรางวัลกลางซึ่งแยกไว้
เนี่ย เอาแต่ตอนนี้ประกาศทุนแล้วได้แล้ว
พวกเก่ามัน
ต่างหากค่ะ
เลขอันโอ้
เด็กมันซื้อไม่ได้ยังมาเนาะ
ยซื้อไม่ได้
อุปกรณ์ออกรางวัลให้ลูกบอลหมายเลขคละกัน
ถ้าซื้อได้โตกูซื้อ ซื้อไม่ได้กูจะซื้อ
เก่ามากเลยว่าเก่ามากเลย
แต่กูได้อยู่ได้ก็ไอ้เกียรติร้อยหนึ่งมั้งพวกเก่า แต่จ่ายบาทสามสิบห้า
หน้าแหงเลยว่ะทีนี้ ไม่เป็นไร เรารางวัลที่หนึ่งรุ่น
เย้
ไปเดี๋ยวนี้
รางวัลที่หนึ่ง
สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ
เฮแล้ว แจ่มเลย
ขอความร่วมมือประชาชนทุกท่านปฏิบัติตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อโควิด
เบอร์ทองอีก เห็นไหมพ่อ
ได้อันนั้นร้อย
สิบเก้าอย่างเคร่งครัดค่ะ
มันผมยอดให้มันเลยเห็นไหม
โดยล้างมือ
สามสิบบาท
ยอดเรามันเลยน่ะ
ด้วยน้ำกับ
อัน
สามสิบ
สบู่
นี้ได้อันนี้
บาทร้อย
หรือใช้ผลิตภัณฑ์ทำความ
ได้แปดศูนย์ก่อนอันนี้
เออ
สะอาดมืออย่างสม่ำเสมอค่ะ
แปดศูนย์อันนี้แปดศูนย์แปดศูนย์
เว้นระยะห่างทางสังคม
เป็นเบอร์ทองทีหลัง
มันต้องได้เต็มเลย
และ สวมหน้ากากอนามัยเพื่อป้องกัน
ออกคักเลยว่ะโอ้
การแพร่ระบาดของโรคค่ะ
แจ่ม
เขาให้บาทสามสิบนี่ตัวนะ
สามสิบห้าบาท
สามห้าขายครึ่งหนึ่ง
สามห้า
อันนี้อยู่แต่บ้านเดียวกันนะครับไม่ได้สวมหน้ากากนะครับ
สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะขอให้ตัวแทนจำหน่ายและผู้ซื้อจองล่วงหน้าสลากกินแบ่ง
อยู่เฮียนเดียวกันเด้อนี่อยู่เฮียนเดียวกัน
โอ้สุดยอดเลย
รัฐบาลแสดงบัตรประจำตัวที่สำนักงานออกให้ค่ะเพื่อเป็นการยืนยันตัวตน
แต่ต่อไปสงสัยสิได้ไปอยู่โรงพยาบาลกันแล้วครับ
รวมทั้งเพื่อให้ผู้บริโภคและเจ้าหน้าที่ของสำนักงานสามารถตรวจ
เบิ่งลักษณะแล้ว
ติดติดถุงไปก่อน
สอบการจำหน่ายได้ค่ะ
จังหวะ
ตลอดจนใช้แสดงตนเมื่อไปรับสลากและ
นี่
โอ้ย
ขอให้จำหน่ายสลากในราคาใบละไม่เกินแปดสิบบาทค่ะ
เลขที่อ๋ออีเลยเมียกูน่ะ เลขที่น่ะซื้อไอ้เกียรติเท่เลยมันบอกอีกกูซื้อทั้ง
หากจำหน่ายสลากเกินราคาที่กำหนด
ทั้งไอ้เหล็กเล่า
มันออกเลข
สำนักงานจะที่บรรจุ
ก็ซื้อแล้วหา
เอา
ลูกบอลหมายเลข
เกมเลย
รางวัลที่หนึ่งครับ
ไว้ภายในเพื่อแสดงให้ผู้เข้าชมการออกรางวัลได้ทราบพร้อมกันทั้งหก
เขาเขาเสียงหรือบอลแล้วเขาเสียงหรือบอลแล้ว ไอ้บอลเสียงใหม่วันเขาว่า
เอาหลังจากถูกเก้าหกหกเก้าไปแล้วครับรู้รางวัลที่หนึ่งต่ออาจารย์
หลักค่ะ
รู้รางวัลที่หนึ่ง
ขณะนี้พร้อมที่จะแสดง
เสียงไว้แล้วลูกบอล
ก็เสียงใหม่เลย
หมายเลขแล้วค่ะ
เสียงหรือบอลไปแล้วหาเจอไหม
รางวัลที่หนึ่งงวดวันที่หนึ่งสิงหาคม
อย่าห้ามอย่าอย่าอย่าอยู่
มึงลบทางกู
พุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบ
อย่าอย่าจะบอกเด้อให้มัน
หลบทาง
อ่ะ
ฟังเอาฟังเอา
เลข ที่ออก
ลบทาง
ฟังเอาอย่าไปดู
เก้าหนึ่งศูนย์สองหกหนึ่ง
สองหกหนึ่ง
โอ้
เก้าหนึ่งศูนย์
ยซื้อเดอะสเก็ต
หกหนึ่ง
สองหกหนึ่ง
แต่เมียก็ถูก สิบหก
ฟังอีกครั้งค่ะ
โอ้
เมียกูถูก
เอ
รางวัลที่หนึ่ง
สิบหก
อ
งวดวันที่หนึ่งสิงหาคม
ชื่ออะไรสิบหก
ไปถูกยี่สิบบาทคือกัน
พุทธศักราชสองพันห้าร้อย
นานเห็นไหมอาจารย์
เลขที่ออก
เห็นไหม
เก้าหนึ่งศูนย์
เลขอาจารย์ทวีเขาหกหนึ่งหนึ่งหก
โอ
ส้องหก
ย
เห็นไหมนึกว่าหนึ่งสาม
หนึ่ง
บางวันเนี่ยหนึ่งมา
หกเลขเลขนั่นน่ะ
โดยที่รางวัลที่หนึ่งมี
ร้อยเปอร์เซ็นต์ยังวะเนาะ
เห็นไหมเลขเตาน่ะเตาไอ้เจี๊ยบน่ะหนึ่ง
รางวัลข้างเคียงรางวัลที่หนึ่งจำนวนสอง
เออ
สามหกกูเลยตัดเอาหนึ่งสาม
รางวัลค่ะ
หนึ่งมาร้อยเปอร์เซ็นต์ยังวะเนาะ
เลขที่ตกรางวัลคือ
อ่า
อ่าน
อืม
มึงตัดเอาอีก
เก้าหนึ่งศูนย์
ตัดเอาหนึ่งสาม
เออ
สองหกศูนย์
หนึ่งหก
หนึ่งมาร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ย
เก้า
อ้าวได้ครึ่งครึ่งหรอวะ
ไอ้ไหนตามกูเนาะ
สองหก
สองหก
สุดท้ายมาหนึ่งมาร้อยเปอร์เซ็นต์วะ
หนึ่ง
และ
หนึ่งไม่แท้ติหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะ
เก้าหนึ่งศูนย์สองหกสองเก้าหนึ่ง
โอ้ย
ถูกคือกันนี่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 
ศูนย์ สองหก
เฮ้ย
นี่นี่
สอง
จำใหม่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 
นี่ นี่ เออจับมือจับมือ
จำใหม่โอเค้
โอ โอ
อ่าน้ ได้กันตัวไหน
รางวัลที่หนึ่งที่
จำ
หกหนึ่งนะครับเลขอาจารย์
สองที่สามที่สี่
เลขอาจารย์ทวีเราให้เน้นหกหนึ่งหนึ่งหกเนาะ
ที่ห้ารางวัลข้างเคียงรางวัลที่หนึ่งพร้อมด้วยรางวัลเลขหน้าสามตัวสองครั้งรางวัลเลขท้ายสามตัวสองครั้งและรางวัลเลขท้ายสอง
งวดนี้แล้วมั่นใจมา มาจริงๆนะครับหกหนึ่งหนึ่งหก
วันนั้นมึงซื้อให้ใคร
ตัวหนึ่งครั้งออกไปครบแล้วค่ะ
ฮะ
ต่อไปจะให้เจ้าหน้าที่อ่าน
ให้หกหนึ่งให้หกหนึ่ง
สองหกหนึ่งนี่
ทานรางวัลสำคัญให้ฟังอีกรางวัลละสองครั้ง
หกหนึ่งซื้อไปไม่ได้ซื้อใต้ดิน
เออไม่ได้ซื้อใต้ดิน
ค่ะ
นี่ต้องแต่ดีคือกูนี่
เออ
ต่อไปเป็นการอ่านทานผลการออกรางวัลงวดวันที่หนึ่งสิงหาคมพุทธศักราช
มันไม่อั้นใช่ไหม เมื่อเตาเข้าบ้านใช่ไหม